ครับสวัสดีครับช่วงเช้าๆแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญของปู่ชีปะขาวปู่ตาทุกๆท่านนะครับวันที่2มีนาคมพศ2566ครับไปยังไดน้อรังหวยออกโศกหมานกันบ่พี่น้องโศกหมานกันบ่ครับทักทายกันมาเนาะครับFC ท่านใดครับ ยังบ่ได้บ่ยังกับ สู่ต่อไปแล้วพี่น้องครับเพราะว่า ครับปู่ก็บอกแล้วว่าเนาะครับปู่ก็เตือนหลายอย่างแต่ว่าเฮาก็ไปจัดหนักคือกันล่ะครับดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หลายครับก็คือเลขคำนวณของแม่ครูหอมหวนเฮากับเขานะครับเนาะครับเขาเทิง ของธกสเทิงของออมสินครับเขาของเลขคำนวณแล้วก็มาเขาเลข ใหญ่ครับเพราะว่าแม่ครูเพิ่นคำนวณได้5กับ0ครับของแม่ครูก็มา5นะครับเนาะครับเป็นไงครับสวัสดีครับกับเลขธูปปู่ปุ่นมาอยู่บ้านหลังใหม่ของแม่ครูครับบ้านไอ้จุดธูปได้155ครับกับเลขก็มาออก55นะครับคัน14ท่านใดครับหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ตั้งแต่มื้อจุดธูปวันที่23ครับก็จะมีโชคมีหมานก็คือแม่ครูเพิ่นครับเพิ่น เพราะว่าจุดได้เลขธูปแล้วครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายครับเพิ่นก็ หยิบได้เพิ่นก็ได้ 200,000 300,000 บาทอยู่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะครับนั่นแหละครับคันเอาปล่อยไว้โดนๆครับมันอาจจะลืมเนาะครับนั่นแหละแม่ครูเพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปแล้วเพิ่นก็ไปดึงไว้ครับก็ได้ 200,000 300,000 ครับก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายกันมาช่วงเช้าๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่งหัดคำปูแล้ว ค่ะค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะหลังหวยออก <laughs> ถามข่าวถามข่าวกันคือเก่าเนาะค่ะได้บ่เสียกันคือเก่านั่นล่ะค่ะ FC สายบุญก็ บ่ยอมแพ้คือกัน
ครับผม
ค่ะบ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดบุญมาคือกัน ร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะสะสมสร้างบุญผู้ลางคนเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็บอกว่า ยังบ่ถึงเวลาเบิกบุญได้ ถามว่าตัวเลขเข้าบ่ก็เข้าค่ะเข้าแต่ว่า อาจจะได้เป็นบางคนเนาะค่ะคือปู่อาจจะให้แม่ครูไปจุดธูปเนาะค่ะไปจุดธูปมื้อนั้นก็ตั้งศาลนะคะผู้ลางคนก็เห็นที่แม่ครูหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ครับผม
ก็ได้155นั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็จับให้เห็นนั่นยิ้มกับแตงโมก็โซ่อยู่ว่าแม่นบ่มื้อแม่ครูจะก็ได้หน้าสามตัวนำเด้อได้ยิ้ม
โซ่ครับ ครับผม
หน้าสามตัว919
อันนี้เป็นเลขหน้า3ตัวเด้อครับเด้อ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะที่แม่ครูหยิบจับได้เอาเอก ค่ะก็ได้แด่เนาะค่ะแม่ครูก็ถือว่าได้เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ฮอดกำไรดอก <chuckles> สิได้ทุนนี่ล่ะ <laughs> ค่ะ
ครับแล้ว ก็มี FC มาจากอำเภอกระนวนไหมแม่ครู
หากระเป๋าเงินเจ้าของไว้
ค่ะ
มี FC มาจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นแม่นบ่ครับที่เพิ่นปู่ท้วงทะเบียนคันของเพิ่นครับผม
แม่นค่ะแม่นอันปู่ท้วงปู่ทักท้วงเพิ่นแก่หยังมาหึ
ครับแกน้ำมา50แพ็ก
เว้าอยู่ได้หน่อยอยู่มื้อ
โอ
แล้วก็แก
วาน้
50แพ็ก
ครับแล้วก็ของอยากของกินเต็มรถเลยไหมครับ
แม่ครู
หือ
พวกกล้วยพวกหยังแม่นเบิด้
โอๆๆ
ครับปู่บอกให้เอาเพิ่นน่ะเอาไปเช็ดเอาผ้าไปเช็ดรถทะเบียนรถเพิ่น
เช็ดทางหน้าเช็ดทางหลัง
ซื้อข้างหลัง
ครับเช็ดหน้าไปใส่หลังเช็ดหลังไปใส่หน้านะครับ
5051 เนาะค่ะ
ครับผม
พากันเว้ากันอยู่ค่ะเมื่อวานแต่ว่าบ่
คัน
<chuckles>
คันเราแนวบ่มักเว้าง่าย
ครับผม
เลยเว้า 55
ๆอันนี้ก็คือสิว่าปู่ก็บ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าช่วงหนึ่งมีช่วงหนึ่งเนาะค่ะแม่ครูเลขสิออกแล้วล่ะแต่ว่าแม่ครูขึ้นมาหอปู่ระยะบ่าย 3เนาะค่ะคันเราน่ะมันก็สิบ่ทันนะคะแม่ครูก็เลยถามปู่ปู่เว้าอีหลีเลขมันมีหยังแหน่เป่าเด้อลูกเป่าล่างว่าซั่นเป่าล่าง
อืม
<laughs> คันนั้นแม่ครูบ่รอดค่ะ
ลอตเตอรี่
ครับผม
ช่วงบ่ายๆแล้วก็มีช่วง5โมงแม่ครูลงกลุ่มเนาะแม่ครูว่าปู่ว่ามีเป่าเด้อนั่นน่ะเห็นบ่ค่ะอยู่ในกลุ่มแม่ครูมีหลักฐานอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูส่งไปประมาณ5โมงแม่นบ่วัน5
<clears throat>
แม่นค่ะ
โมงเช้า ปู่ก็ว่าเป่าเป่าแม่ครูก็ไปนวลเอา77กับ99หลายค่ะ <laughs> บ้านเลขที่แต่ว่าก็เลยเอา55นำอยู่ดอกค่ะเพราะว่าคิดเห็นตอนไปจุดธูปเนาะค่ะ
ครับผม
656ก็มีแล้วก็155เนาะแม่ครูไปจุดธูปมื้อแรกเลยค่ะมื้อตั้งศาล
ครับผม เมื่อไปตั้งศาลพระภูมิจุดได้155ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่ครูเคยขอปู่เนาะค่ะปู่บุญมา
ครับ
ค่ะว่าคันอยากให้ตั้งศาลงวดนี้ให้เลขปู่เข้าเด้อตอนออก17น่ะค่ะ
ครับ
พอดีก็เลยได้ไปซื้อศาลให้ปู่บัดนี้ก็เลยมาตั้งเนาะค่ะก็เลยมาตั้งศาลให้ปู่ทำพะเนียมเพิ่นมาตั้งให้ค่ะปู่เพิ่นก็ไปทรงอยู่หั้นล่ะเพิ่นก็เลยให้แม่ครูจุดธูปจุดธูปก็เลยได้155บัดนี้มันเข้าอาหารกลางวันเนาะค่ะเข้าสามตัวตรงคนก็เลยว่าเข้าแล้วก็บ่พอสิเป็นเลขหวยรัฐบาลไทยจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ก็เลยได้เป็นผู้ได้บางคนสำหรับตัวเลขปู่เว้าไปเว้ามาก็คือ19เนาะค่ะ 19 18บ่
ครับผม ครับ
แต่ว่าก็บ่หลายตัว
ค่ะออม
แต่ว่าก็ปู่ว่าระวังโค้งแหน่เด้อเพิ่นว่าคันแล่น90นี่ร่วงแน่ <laughs> ให้ระวังให้เบรกปู่เลายังว่าฟังคำเว้าคำจาเพราะว่ามีความหมาย <laughs> อืม
ค่ะ แต่อั่นออมนี่ออมสินนี่เข้าเต็มๆเนาะค่ะลอดช่อง50 ถ้วย
ค่ะแม่น ออมทรัพย์เพิ่นเข้าตั่ว
ค่ะ
50ก็50คักโพด
แม่นค่ะ
ได้คักเนาะค่ะแต่ว่าก็ยังมีผู้โชคดีเนาะค่ะผู้โชคดีก็คือ คุณแม่สมภารเอาแอร์นะคะ จากเยอรมันค่ะถูกท้าย55 4ใบ ค่ะ เพิ่นก็หยิบจับเพิ่นว่าทุนบ่หลายดอกแม่ครูก็หยิบจับว่าซั่นขอแบ่งครึ่งกับปู่คนละครึ่งค่ะเพิ่นโอนมา 4,000 บาทนะคะ
ครับผมสาธุสาธุครับ
สาธุขอบคุณขอบคุณคุณสมภารหลายๆ
ครับ
ให้โชคให้หมานตลอดไปนะคะเนี่ยล่ะผู้ลางคนก็ได้อาหารกลางวันทุกมื้อทุกมื้อแม่นบ่ได้รัฐบาลไทยก็พอได้อยากได้กินเนาะค่ะพอได้นั่นก็ยังดีอยู่ สำหรับ คุณเพ็ญประภานะคะชะโมรินฝากขี่กระปอมให้ปู่ <laughs> เพิ่นนั่นฝากมาฮอดแล้วเด้อค่ะแต่มื้อวานนี้
ครับผม
ค่ะเพิ่นอบแห้งมาใส่กล่องมาเฮ็ดดีดีค่ะเดี๋ยวสิให้ยิ้มเฮ็ดให้ปู่กินเนาะ
กิ้งก่าอบแห้ง
ครับผม
ขี้กระปอมก็คือกิ้งก่านั่นล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะแล้วก็พร้อมกับคุณแม่ประไพศรีนะคะขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะเพิ่นมาบวงสรวงเนาะค่ะองค์ปู่องค์ย่าอยู่จังหวัดหยังบุนี่เพิ่นเขียนมาอยู่แล้วเพิ่นร่วมถวายร่วมบุญนำปู่ 2,000 บาทนะคะร่วมกลองยาวจั่งซี้นะมื้องานบวช
ค่ะ
1,000 บาทแล้วร่วมบุญอีก 1,000 เป็น 2,000 นะคะเพิ่นเพิ่งคุยกับแม่ครูมื้อเช้านี้ ค่ะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะโชคหมานร่ำรวยไปนำกัน รายชื่ออันนี้ก็คือ
ค่ะอันนี้ก็ได้ท้ายรางวัล
บ่
สามแล้วยังก็แม่ครู
ท้ายเลขท้ายสามตัว
เลขท้ายสาม ค่ะเลขท้ายสามตัว
มีอิหยังก็748บ่
อัน55นะคะแม่ครู
748
โอ้ท้าย
985
ค่ะ
โอ้ท้ายสองตัวเพิ่นท้ายสามตัวแต่ว่าท้ายสาม
ท้ายสองตัว โอ้ เจ๊เดียว
เลขท้ายสามตัว748กับ984ครับ
ตัว
ค่ะแล้วก็ว่าเราได้อันนั้นนำที่แม่ครูจุดธูปไป
ได้พร้อม
เพิ่นก็ได้ก็นายวินัยเนาะค่ะ FC จากร้อยเอ็ดเนาะค่ะ เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็ผ่านทางช่องแตงโมเนาะค่ะนายวินัยถวายปู่ 1,000 บาทให้แม่ครู500ให้ยิ้ม300แตงโม300วัน300เอก300นาคน้อยขาสั้นเนาะค่ะณัชชาคนละ3 เนาะค่ะ
นั่งค่ะ
ค่ะ
<laughs> นาคน้อยขาสั้น
พอตัวน่ะ
<laughs> เห็นเขียนมาจั่งซี้แม่ครูก็อ่านตามนะ <laughs> อันนี้นาคน้อยกับแตงโมคนละ3ไปแบ่งครึ่ง
ค่ะ
06โอ้
กันเอา
ปกติแม่ครู่สิเขียน60
<laughs> ใบละพัน
ขอบคุณค่ะ
ออกตรงๆเลยศูนย์
ปกติแม่ครู่สิเขียน60แต่แม่ครู่เขียน 06
เย้
เลยออก 06ตรงๆเลย
เลยออก 06
เตี้ย
<laughs>
ขาเหียม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาตัวปกติเราเขียน 60
เอกกับวันคนละ 3
ในกลุ่มได้เบิดเลย
อืมเวลาก็ได้กินไปนะขอบคุณค่ะ
เอาวัน ค่ะจากนายวินัยนะคะแล้วก็กับ ยิ้มนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ณัชชานะคะเพิ่นฝากมาค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ค่ะผ่านมาทางช่องแตงโม ค่ะ หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะแม่นสิได้บ่ได้ก็ตามแรงเนาะค่ะตามแรงตามแรงศรัทธาของเรานั่นล่ะแม่ครูก็ขอให้กำลังแรงใจ
ครับ
<coughs> ซุผู้ซุคนที่ร่วม บุญมาเนาะค่ะแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่บ่ได้ถูกเลขงวดนี้ ค่ะหลายผู้หลายคนค่ะบ่มีแต่เราเนาะค่ะเพิ่นก็หมดคือกัน ผู้นั่งเฝ้าแม่ครูอยู่นี่ก็หมดคือกัน
บ่ถือจักบาทค่ะ
ผู้ใดมันสร้างเสยครับบัดนี้ อืม
<laughs> ก็ได้เป็นบางคนเนาะค่ะอันนี้เราเว้าตามความเป็นจริงค่ะแม่ครูได้ค่ะแม่ครูได้
ครับ อา
ประมาณ370,000เนาะค่ะได้ค่ะ
ครับผม
ช่างเสยยามเราได้ เลาสิบ่ได้
ช่างเสยก็ได้ค่ะ
อืม ครับผม
แตงโมก็ได้
ครับ
ค่ะมันก็ได้เป็นบางคนสำหรับวันกับเอกก็ได้เป็นอาหารกลางวัน
ครับผม
ครับผม
เรื่อยๆเออละลอตเตอรี่ก็ได้ <laughs> อันของแม่ครูได้ลอตเตอรี่เนาะค่ะ
วันนี้ก็ได้ลอตเตอรี่อยู่สามตัวนะ ใบ 577
ที่ได้919น่ะค่ะเลขท้าย15เด้อค่ะ
อืม
15เลขท้าย ค่ะแม่ครูซื้อ15หยิบจับไว้เป็นหลายใบเนาะค่ะเพราะว่า ก็คือว่าแล้วเนาะค่ะเลขแม่ครูก็เข้าเนาะค่ะเลขแม่ครูมา5กับ0เนาะค่ะเข้าบนล่างแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูสรุปให้มื้อสุดท้ายก็คือมา5กับมา0มันก็เลยไปออก52ซะเนาะ52กับ55เลยมาโพดมาเกินให้มันเบี่ยงหาได้หลายตัวนี้
ย้ำอยู่เนาะยิ้มเนาะ
ครับ
นั่งอยู่หน้าหอก็ย้ำเรื่องทะเบียนรถคันนั้น
<coughs>
แล้วก็ย้ำเลขแม่ครูเฮ็ดมาได้ 5กับ0แล้วก็
อืม ค่ะมันเป็นจั่งซั้น
มีสายลับมาหาอยู่เนาะยิ้มเนาะ
ครับ
ปู่ก็เว้าแต่เรื่องห้านี่ล่ะแต่ว่าเราก็บ่เอะใจ แม่ครูลงไปนะคะช่วงขึ้นมาถามปู่ปู่ว่าเป่าพวกแม่รอดพวกผู้ใดก็นั่งเต็มอยู่เพิ่นว่าก็ว่าหั้นออกเป่าบ่ได้แล้วเพิ่นก็เว้าแค่นั้นล่ะ แต่ก็รู้แต่บ่มักนั่นน่ะค่ะ แต่ว่าผู้ลางคนไปย้อนเอา99กับ77 <laughs> ให้พันไปย้อนเอาที่มัน <laughs> นี่ล่ะ
99117766ค่ะจะออก 55 ค่ะ
แม่ครูบ่แต่ว่าปู่บอกล่างพร้อมแม่ครูก็เลยได้ช่วงบ่ายเนาะค่ะ
ค่ะ FC เพิ่นก็ได้แน่อยู่ดอกค่ะเพราะว่าส่งไปแต่5 โมงเช้า
อืม เออ ได้อยู่ ค่ะแม่ครูก็ มารูด แล้วแม่ครูก็หยอดเอาเนาะค่ะมันก็ได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะค่ะค่ะเห็นอยู่ดอกมื้อนั้นน่ะมื้อที่แม่ครูไปตั้งศาลก็มียิ้มแตงโมณัชชาเนาะค่ะพอดีลอตเตอรี่มาพอดีเอามาอั่นท้ายมีห้าหั้นมี55แม่ครูว่าก็มีแค่นั้นนะคะแม่ครูก็ดึงได้แค่นั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
มาหาอีกที่ บัดรุ่นมันก็เลยบ่มีนะคะ
ค่ะ FC เพิ่นก็ได้นำมื้อแม่ครูหยิบนั่นล่ะค่ะ
เพิ่นก็ไปหยิบนำเห็นบ่แม่สมภารจากเยอรมันเลาก็ได้นะคะ แบ่งครึ่งกับปู่ว่าซั้นเลาก็เลยโอนมาเรียบร้อยเนาะค่ะแม่ครูก็สิเอาชื่อขึ้นให้มื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะจั่งใดก็ให้กำลังแรงใจซุผู้ซุคนสู้ต่อค่ะบ่นานเกินรอ14-15มื้อเนาะค่ะก็ออกอีกคือเก่าค่ะเราเลือดนักสู้อยู่แล้ว
แม่นค่ะ
เนาะค่ะเราคือการเสี่ยงโชคคือนักกีฬาเนาะค่ะนักกีฬานี่ล่ะรู้แพ้รู้ชนะเนาะค่ะ นั่นล่ะห่าลางเทื่อมันก็มียามเข้ายามบ่เนาะค่ะสิมาเข้าทุกงวดทุกงวดแล้วก็เป็นไปบ่ได้ บางเทื่อบางทีก็อาจจะ มีอันใดอันหนึ่งที่ปู่เพิ่นอยากช่วยแม่ครูก็บ่แน่ <laughs> มันหลายอย่างเนาะค่ะก็ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมีมารเนาะค่ะมีมารมาผจญแต่ว่าแม่ครูสร้างอิหยังไปก็คือราบรื่นตลอดเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวนี้กำลังพาสร้างแดนนรกจั่งใดก็อีพ่ออีแม่นะคะกำลังติดตามอยู่ก็ นี่ล่ะเราก็ติดตามเบิ่งตั้งแต่เริ่มแรกมาว่าปู่เพิ่นเว้าอิหยังแหน่เราก็จดไว้เนาะค่ะเนาะ
มื้อสร้างแดนนรกค่ะวันที่25
เออแม่นมื้อนั้นปู่ก็เว้ามื้อวานนี่แหม
แม่นค่ะแต่ว่าบ่เขียนลงค่ะญ้อนว่า
เมื่อวานปู่ย้ำอยู่
เออ
บ่มัก
มื้อวานปู่เลาก็ว่า <laughs> ไอ้วันบ่มักเลยบ่ลง
ปกติอันปู่ว่าวันที่เท่าใดวันที่เขียนลงอะนะแล้วก็วงกลมให้
ปู่บอกว่า อั่นช่างเสยพ่อให้สร้างวันที่เท่าใดสร้างแดนนรกวันที่ 25บ่แม่นบ่เลาเลยว่าจั่งซี้
จ้ะ เออ 25เพิ่นย้ำอยู่เมื่อวานแต่ว่าบ่มีไผเอาเอาแต่ผม
บัดนี้ช่างเสยนี่ สิไปซื้อ9889จั่งใดจะไปว่า55ว่าซั้นจักแม่นผู้อิหยังพาว่าช่างเสยได้เสย
ได้ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่อยู่
สองใบ
ได้ลอตเตอรี่อีก
สองใบ
ค่ะ
หยิบจับได้นี่ล่ะค่ะห่าสิได้นะคะคือจั่งมีแนวซุกใส่น่ะค่ะ
เพิ่นนั่น เพิ่นนั่นเลาซื้อสามใบเขาเจ้ามาขอแบ่งเลาให้เขาเจ้าใบหนึ่ง
อืม
<laughs> นั่นล่ะห่าสิโชคเนาะ
แม่น
ค่ะ
โอ๊ยข้อยย้านเพิ่นยามอยู่
<laughs> ย้านเพิ่นยามอยู่ลอตเตอรี่มีเท่าไรเหมาหมด <laughs> ผู้ใดก็อย่าเอาลอตเตอรี่ขึ้นมาขายเทิงหอเด้อ <laughs>
ปู่ดึงให้ได้ไปตรวจอยู่ค่ะ
อย่าว่าเด้อปู่ว่าดูถูกเกินไปห่าไปเปิดถูก
แม่นค่ะเผื่อมีรางวัล
บ่ แน่เดะเลขหกตัวเนาะบ่แม่ครูก็บ่ทันตรวจค่ะ
ครับผม
ได้ตรวจคือกันหกใบ
เดี๋ยวรอฟังปู่ว่าสิมีคนได้รางวัลใหญ่อยู่
ครับ
เขียนชื่อปู่ไว้นำ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอันนี้
เขียนชื่อปู่
อันนี้มัดไว้อย่างดี
เป็นอาหารรายวันครับค่าอาหารรายวันเด้อครับเด้อที่แม่ครูเพิ่นขอมาจาก ปู่ตาปู่ชีปะขาวเราครับ
มันบ่มา